ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ แล้วแต่ไผมัก เดี๋ยวซิมน้ำก่อน เดี๋ยวได้ใส่ผักอีตู่ตบท้ายค่ะ บ่ค่อยนัวปานใดก็น้ำปลาร้าจักหน่อยค่ะ เหยาะนิดนึง บ่ซับซ้อนนะคะ แกงเห็ดบ้านบ้านนี่ เครื่องปรุงก็บ่หลาย เสร็จแล้ว เดี๋ยวซิมซะก่อน แซ่บบ่ โอเคแล้วค่ะ ออกรสเปรี้ยว ออกรสนัวนัวค่ะ เดี๋ยวสิเติมใบแมงลัก เป็นอันเสร็จสรรพค่ะ